สวัสดีครับทุกคนจากวิวตรงนี้คือสะพานข้ามขัวแขกไปกาดหลวงจังหวัดเชียงใหม่ และอีกที่หนึ่งที่ยังไม่ได้บอกใครก็คือ สถานที่ไปกินข้าวร้านลับ ข้ามริมแม่น้ำปิงแห่งนี้คือตรงนี้แหละครับไปดูกันเลย
เราจะพาไปดูร้านลึกลับที่อยู่ใต้สะพานกันนะครับ เดินตรงไป
ใต้สะพานอะไร
สะพานอะไรอะ
ขัวแขก
แล้วก็เดินไป
ฝั่งนู้นเป็นกาดหลวงเนาะข้างบนนี่คือขัวแขก จะมาซื้ออาหารที่ใครหลายคนยังไม่รู้จักเป็นร้านลึกลับในตำนาน
โอเค มีหลายที่เลย
ไปไปดูกันจากข้างล่างข้างบนดี
ผมผมจะไปทางนี้ผมไปด้านล่าง
ได้
ตอนนี้เราก็เดินอยู่ในการใช้ไมค์พากย์เสียง โอเค จับโปเกมอนไปด้วย ถึงแล้ว
เจอกันแล้ว ไปเลย
โปเกมอน
ที่เราสั่ง เราสั่งข้าวไปแล้ว ไปรอข้าว เดินนำไปเลย จานเต็มดวง
ร้าน ร้านป้าล่าหิมปิง
ร้านป้าล่าหิมปิง
บริการอาหารและเครื่องดื่ม
โซนลับของคนเชียงใหม่นะคนที่อื่นถ้ายังไม่รู้ก็มาลอง
ร้านนี้
เดินเดินไปจุดๆนี้มีกี่ร้าน
มีน้องหมาด้วย มีน้องหมาด้วย
น้ำอะไรนะ
น้ำปิง โอ้
ระวังหมา
ร้านที่สาม
ร้านที่สาม
โอเคข้างหน้ามันมีทางต่อแต่มันเป็นสะพานเล็กๆ
รออาหารกันดีกว่า ถ้าเขาจะมาเขาจะมาทางไหนได้บ้างลงมาทางนี้ได้ไหม
ทางนี้ได้
ลงมาได้ตลอดเลยเนาะทางน้ำปิง ซอยไหนก็ได้เนาะ
ตอนนี้เราก็มานั่งพัก สั่ง
มีย่อม
มีไก่ทอดน้ำปลาหนึ่ง
ไก่ทอดน้ำปลาแล้วมีอะไรอีกต้มยำน้ำข้น
ไม่รู้ อ๋อมีต้มยำกุ้งใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็อะไรไม่รู้อีกอย่างสองอย่าง
อิ่มแน่
ใครไม่รู้ก็ลงมาข้างน้ำปิงเชียงใหม่เนาะมาหากินกันได้เนาะ
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อยชอบฝากติดตามกันด้วยนะครับเนาะ สวัสดีครับ
ครับ
คนมันแน่คนแล้วแต่ความสามารถ
ถ้าเกิดตกไปว่าจะไปขึ้นตรงไหน
ขึ้นที่ใกล้ที่สุดไง
แล้วก็จะไปได้ก่อน
ลึกลับไหม นี่แหละพ่อถึงบอกว่ามันลึกลับ มันมันลึกลับแต่ว่าแต่ไม่รู้ชื่อร้านนะมีร้านอะไรบ้างมีสี่ร้านจำชื่อร้านไม่ได้สักร้านแต่รู้ว่ามันอยู่ข้างน้ำปิงแค่นั้นเอง โอ้ เราเคยมาตอนกลางวัน วัดนี้เราก็เคยมาตอนกลางวัน เดินระวัง ไป เราต้องรีบไปที่รถไปรับพี่จูน ตรงข้ามวัดเกต ข้ามถนนก่อนเลยนะ ข้ามทางม้าลายเลยมาจับมือกัน ไปเดินนำเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนไนท์บาซ่านะครับ
ถนนเต่า
ตอนนี้กลับมาคึกคักแล้วหลังโควิด เราก็กลับมาให้บริการ เป็นแหล่งเศรษฐกิจอีกหนึ่งที่ของเมืองเชียงใหม่นะครับ กับถนนไนท์บาซ่าครับผม ตรงนี้นะครับเป็น โรงภาพยนตร์เก่านะครับ สมัยที่เชียงใหม่ยังไม่มี ยังไม่มีห้างสรรพสินค้านะครับ ตรงนี้คือแยกแสงตะวัน แล้วก็นี่คือโรงหนังแสงตะวันนะครับ ที่ป้ายโฆษณาแห่งนี้นะครับ
ถอนจ่ายไกลๆไม่ต้องไปธนาคาร